วันนี้แม่กิ่งมาเยี่ยมบุญมีนะคะ ได้มาเยี่ยมบุญมีที่โรงพยาบาลที่ทางนนทบุรีเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูบุญมีกันนะคะว่า วันนี้อาการของน้องจะเป็นยังไงบ้างหน้าตาจะสดใสแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ บุญมีสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้แม่กิ่งได้มาเยี่ยมบุญมีที่โรงพยาบาลนะคะ พ่อพ่อแม่เห็นหน้าตาบุญมีแบบนี้ก็สบายใจขึ้นนะคะสบายใจขึ้นแม่กิ่งเองเห็นลูกแบบนี้ก็สบายใจขึ้นค่ะ ที่เขายังหน้าตาสดใสอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าที่คุณหมอแอดมิดไว้เอ่อแล้วก็ยังไม่ได้ให้น้องกลับบ้านก็เป็นเพราะว่า เอ่อคุณหมอยังรอที่จะตรวจเช็คเรื่องเอ่อฉี่ของน้องอยู่ค่ะแล้วก็เจาะเลือดตรวจปัสสาวะ แล้วก็เอ่อ เช็คดูค่าไตอะไรของน้องใหม่อีกรอบนึงเนาะ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างค่ะว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง แต่บุญมีก็ยังขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่นะครับ อยู่โรงพยาบาลคุณหมอก็จะสวนฉี่ให้น้องแบบนี้นะคะแล้วก็นี่แหละ ก็ให้น้ำเกลือเนาะสวนฉี่แล้วก็ให้น้ำเกลือน้อง แล้วเดี๋ยวดูกันนะคะว่าเออแม่กิ่งมาหาแล้วบุญมีจะทำยังไง แม่กิ่งก็จะเข้าไปลูบหัวลูบตัวให้เขานะคะแล้วก็ป้อนน้ำเขาแล้วก็มีให้อาหารเขาด้วยค่ะมีให้อาหารด้วย ยังอ้วนท้วนเหมือนเดิมอยู่ครับ ไม่รู้น้ำหนักจะลงหรือเปล่าครับ อืม คุณมีมองแม่คุยกับคุณหมอเหรอลูกฮะ อ๋อมองแม่คุยกับคุณหมอ
เมื่อวานมีแบบว่าท้องผูกแข็งสวนไป
อืมครับครับครับหนูมีเรียกแม่ด้วย นะแม่ หนูเรียกแม่เหรอลูก หนูมีคิดถึงแม่ไหม หืม หืม คุณมีต้องรีบหายนะลูกรีบหายรีบแข็งแรง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เป็นห่วงหนูนะลูกนะ พ่อพ่อแม่ได้ยินได้ยินเมื่อกี้บุญมีเรียกแม่กิ่งไหมคะ มีการเรียกแม่ด้วยนะคะเห็นแล้วก็เอ็นดูเขาเนาะ เห็นแล้วเอ็นดูเขาก็เห็นแบบนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมากค่ะก็เดี๋ยวถ้า รอให้คุณหมอเอ่อเช็คเช็คร่างกายของน้องให้ให้ดีกว่านี้ก่อนค่ะ แล้วแม่กิ่งก็มีถามคุณหมอนะคะว่าแล้วน้องจะได้เช็คเมื่อไหร่คุณหมอก็บอกว่า ไม่ไม่วันเสาร์ก็ว่าอาทิตย์ประมาณนี้ค่ะที่จะเช็คเอาเอ่อเจาะเลือดน้องไปตรวจอีกรอบนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์แม่กิ่งก็ว่าอาจจะไป ดูน้องอีกทีหนึ่งค่ะ ไปดูไปเยี่ยมน้องอีกทีหนึ่งว่ายังไง แต่ว่าแม่กิ่งก็ยังไม่ได้เคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรกับคุณหมอนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าแม่กิ่งก็มีมัดจำไว้บางส่วนแล้วค่ะ มีมัดจำไว้บางส่วนแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็มีมีบอกคุณหมอให้เอาอาหารเม็ด
อ่า อร่อยลูก แม่ป้อนน้ำนะคะ แม่ป้อนน้ำทำลิ้มจุบปากแกล้งแม่อาเลียตัว เลียตัวได้แล้วครับ
อันนี้คืออาการหลังจากที่แม่กิ่งเอาน้ำให้กิน แล้วก็อาหารเม็ดให้กินนะคะ พอดีแม่กิ่งถามคุณหมอว่าให้อาหารน้องกินวันละกี่มื้อ คุณหมอบอกว่าให้กินช่วงเช้ากับช่วงเย็น แม่กิ่งก็เลยบอกว่าถ้างั้นช่วงกลางวันเพิ่มได้ไหม เพราะว่าเขาเคยกินเนาะ แล้วแม่กิ่งก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วอย่างนี้น้องกินอาหารเม็ดตัวไหนได้ คุณหมอก็เลยเอ่อมีมีบอกว่ากินตัวนี้ได้แม่กิ่งก็เลยสั่งซื้อคุณหมอค่ะ สั่งซื้อกับคุณหมอไว้สำหรับอาหารสำหรับนิ่วเนาะให้กับบุญมี ก็เขาก็ เอามาให้เขากินค่ะ เอามาให้เขากิน หลังจากกินเสร็จแล้วก็เป็นอาการอย่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็กินเสร็จแล้วก็กินน้ำ เลียลิ้นแพบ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 นะคะ แม่กิ่งมองตาลูกก็จะรู้นะคะว่าเขาอะอยากกินเขาหิว เพราะเขาเคยกินอยู่ที่บ้านเขาเคยกินช่วงบ่ายเนาะ อยู่ที่บ้านเขาก็เคยกินช่วงบ่าย เราจะมีให้กินวันละสามมื้อค่ะ แต่พออยู่ที่โน่นเขาไม่ได้กินเขาก็คงจะหิวค่ะ คงจะหิว แล้วแม่กิ่งก็มีเอาอาหารจากที่บ้านไปไปเติมเป็นบางบางตัวด้วยนะคะ คิดว่ากินเก่งแบบนี้ก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉี่ก็ยังเป็นสีขุ่นอยู่ค่ะ เป็นสีขุ่นอยู่เนาะ แต่ว่าก็ยังยังยังไม่ค่อยมีมีสีแดงมากค่ะ ยังไม่มีสีแดงมาก ก็เดี๋ยวยังไงก็ คอยดูต่อไปนะคะ
กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพดีนะคะ แม่กิ่งไปเยี่ยมบุญมีโดยที่แม่กิ่งก็ยังไม่เคยขับรถไปเองเลยนะคะ ยังไม่เคยขับรถไปเองเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่แม่กิ่งได้ได้ขับรถ ก็ใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะคะ <laughs> ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันว่าเออเราจะไปถูกไหมนะ จะกลับถูกไหมนะ แต่สุดท้ายก็เออ บรรลุ ลุล่วงไปด้วยดีค่ะลุล่วงไปด้วยดี ได้ไปหาบุญมี แล้วก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น <laughs>
และพอกลับมาถึงบ้านก็เนี่ยค่ะ ลูกๆก็มาลุมล้อมแม่เหมือนเดิมค่ะ มาลุมล้อมแม่เหมือนเดิม คนสวยสตูลของเรานอนแต่งตัวนะคะ นอนแต่งตัว นางไม่ว่าจะทำอะไรนางต้องขอแต่งตัวไว้ก่อนค่ะ กลัวไม่สวยเนาะ สตูลน้อยของเรา นางพญานกฮูกของเราค่ะ บางทีเห็นนางแต่งตัวเยอะๆ ขนนางก็เยอะนะคะ ก็แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่านางจะกินขนนางไปบ้างหรือเปล่า แต่แม่กิ่งก็จะพยายามหวีขนให้นางนะคะ เพื่อที่ว่าขนที่มันร่วงจะได้ร่วงออกมาเนาะ ขนที่มันร่วงจะได้ร่วงออกมา เวลาที่นางเลียขนตัวเองมันจะได้ไม่เข้าปากน้องมากค่ะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของแม่กิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะจะค่อยๆดูไปค่ะ ก็จะพยายามพยายามหวีผลขนให้น้องบ่อยๆ และส่วนคนนี้ก็เป็นทองอ่า ไพลินนะคะ ทองไพลิน ทองไพลินตอนนี้ก็เป็นสาวแล้วนะคะ เป็นสาวตัวแน่นแล้วนะคะ แต่ทองอุไรอ่ะยังไม่แน่นเท่าไหร่ค่ะ ทองอุไรยังไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ทองไพลินแน่นแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือแม่ทองเพิ่มนะคะ แม่ทองเพิ่มของเรา ทองเพิ่มมันก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ ไม่น้อยหน้ากันเลย อยากสวยเหมือนกันค่ะ แม่ทองเพิ่ม เอ่อ สาวสวยจากแคมป์คนงานก่อสร้างค่ะ สาวสวยจากคนงานแคมป์คนงานก่อสร้าง ที่เอ่อคนงานก่อสร้างเขาเลี้ยง แล้วก็พอเขาย้ายแคมป์ไป เขาก็ทิ้งน้องไว้เนาะ เขาก็ทิ้งน้องไว้ ตอน ตอนที่มีผู้ใหญ่ไปเจอก็ยังไม่รู้ว่าน้องท้องมานะคะ ยังไม่รู้ว่าน้องท้องเนาะ ที่ครั้งหนึ่งเคยให้แม่กิ่งเคยหาบ้านให้แล้วไม่มีใครเอาอะค่ะ จนตอนหลังมารู้ว่าน้องท้องอีก แล้วพอน้องท้องอีกคนที่เจอน้องก็ไม่สามารถเลี้ยงได้ ไม่สามารถเลี้ยงได้ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องเอามาให้แม่กิ่งค่ะ อันนี้คือลูกสาวเขานะคะ ลูกสาวเขา ทองเติมนะคะ ทองเติม ทองเติมนี่เขาจะเหมือนแม่นะคะ สีเดียวกันเลย ตอนนี้คือต่างที่หุ่นค่ะ ต่างที่หุ่นเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นสาวน้อยพุงพุ้ย ทองมณีนะคะ เด็กจากนครสวรรค์ สาวน้อยจากนครสวรรค์ของเรานะคะ ที่แม่กิ่งไปรับมาตั้งแต่เล็กๆเนาะ ที่มาพร้อมกันสามพี่น้อง ทองมณี ทองทวี แล้วก็ทองพูนนะคะ สามพี่น้องของเราที่ตั้งแต่ตอนเล็กๆที่แม่กิ่งไปรับมา ประมาณ สองสาม เดือนได้ค่ะ ที่ถูกทิ้ง มีคนเอามาทิ้งไว้เนาะ คนที่ไปเจอก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงน้องได้ค่ะ ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะคะ โตเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็ทองพูนนี่คือเป็นตัวตึงประจำบ้านเลยนะคะ เป็นตัวตึงประจำบ้าน แต่เขาก็มีมุมน่ารักของเขาค่ะ เขามีมุมน่ารักของเขา ที่ทำให้แม่ก็รักเขามากเช่นกันค่ะ และนี่ดูลีลาของสายฟ้านะคะ ลีลาสายฟ้าเรา สายฟ้าเขาจะเป็นแมวที่ชอบนอนเปนะคะ นอนเปนอนที่นอนเนาะ โดยเฉพาะที่นอนนุ่มๆ สายฟ้าจะชอบมาก แล้วก็ชอบชอบนอนท่าแอโรบิกด้วยนะคะ สายฟ้าเวลาเขานอน เวลาเขานอนอาจจะน่าเอ็นดูมากๆสำหรับสายฟ้า หลายๆครั้งพ่อพ่อแม่ก็จะเห็นท่านอนของเขาเนาะ แล้วนอนก็น่าจกพุงมากเลยนะคะ เวลานอนเนี่ย อยากหล่อเหมือนกันค่ะ อยากหล่อเหมือนกัน อันนี้คือเป็นกลุ่มหกแม่ลูกที่เข้ามาเซตหลังสุดนะคะ และอันนี้ก็เป็นพี่ทองแท้ค่ะ พี่ทองแท้ของเรา พี่ทองแท้นี่คือลูกแม่กำไลทองอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เอ่อ เป็นแมวที่แม่กิ่งทำคลอดเองในบ้านค่ะ สำหรับทองแท้ ทองแท่ง ทองมี ทองมาศนะคะ สี่พี่น้องเขา อันนี้คือไม่ถือว่าแมวแมวเป็นแมวจรมาเนาะ อันนี้ถือว่าคลอดอยู่ในบ้านเรา แต่แม่เขาเป็นแมวจรนะคะ แม่เขาเป็นแมวจรในป่า พอเขาท้องเขาก็ออกมาหาเจอให้คนได้จับได้นะคะ อันนี้พี่ทองก้อนครับ พี่ทองก้อนก็นอนพุงแน่นเลยนะคะ นอนพุงแน่นเหมือนกัน พี่ทองก้อนของเราก็เป็นเด็กกำพร้าอีกคนนึงค่ะ มากันสามพี่น้องแต่ตอนยังเล็กเหมือนกัน มาตั้งแต่ตอนยังเล็กสามพี่น้อง อันนี้แม่แม่โดนรถชนตายตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเลยค่ะสำหรับพี่ทองก้อน ตอนมาตัวนิดเดียวนะคะ แต่ตอนนี้พุงพุ้ยแล้วค่ะ พุงพุ้ย ทองก้อน ทองหยิบ ทองหยอดนะคะ พี่น้องเขาสามคน ที่ตอนหยิบหยิบตอนนี้ที่ว่าขาเอ่อ ขาบาดเจ็บอยู่เนาะ ที่ต้องไปล้างแผลทุกวันเนี่ยค่ะ ทองก้อนเป็นพี่ชายที่แสนดีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโมเมนต์ของแม่ลูกเขานะคะ แม่ทองมากับทองมั่น พากันมาเอ่อ แต่งตัวให้กันสองแม่ลูกแล้วก็อ้อนกันนะคะ ลูกสาวอ้อนแม่ บนหลังกงค่ะ มาแต่งตัวมาอ้อนกันบนหลังกง ลูกๆแม่กิ่งก็จะมีความน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้ให้เห็นตลอดค่ะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจกับลูกๆที่พวกเขารักกัน แต่บางทีก็มีเกเรกันเหมือนกันค่ะ บางทีก็มีเกเรกัน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็อัปเดตของบุญมีให้ดูของวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกๆท่านที่รักแล้วก็เมตตาพวกเรานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ